ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ติดแผงโซล่าเซลล์จำนวนแปดแผง เพื่อจะไปขับมอเตอร์ ระบบสามเฟสนะครับ สามร้อยแปดสิบโวลต์ แปดแผงนะครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ มี ใช้ เสานะครับทั้งหมดหกเสา วันนี้ ช่างดิดครับช่างดิดอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับรับติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วราชอาณาจักร นะครับวันนี้ทีมงานมาติดที่บ้านหนองทุ่มนะครับหนองทุ่ม อำเภอ พลนะครับ เพื่อดึง น้ำประปาขึ้นแท้งนะครับแล้วก็ส่งให้หมู่บ้านใน เขตนี้
ล่าง ยังว่าก็ได้ล่างแล้วครับ